ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ นี่ก็เป็นแปลงป้อยครับ แปลงหญ้าเพงโกลา หลังจากฝนตกติดต่อกันสองสามมื้อครับน้ำเพิ่ง ลดลงครับ เริ่มแห้งแล้วครับ พี่น้อง แต่ก็มีต้น หญ้าหนามครับหญ้าไวยราบ โอ้ยหลายพี่น้องครับเป็นแปลงป้อยนะครับ ผมก็สิได้ตัดทำความสะอาดด้วยครับตัดทำความสะอาดเพราะว่า ผม ตั้งใจว่าสิบ่ปล่อยงัวลงอีกครับ ตัดทำความสะอาดให้หญ้าเพิ่นได้เจริญเติบโตให้หนานะครับ ให้คุ้มพื้นที่ให้ได้หลายๆนะครับ ก็คอยตัดไม้เพิ่นกินนะครับ ก็รอเวลาต่อไปครับ ก็เลยมา เก็บเล็กเก็บน้อยครับ ฝากพี่น้องเฮานะครับ ตามภาษาคน หักว่าหัวใจเกษตรครับ นี่ครับ เอาว่าค้างไว้แบบนี้แหละครับ เอาว่ามาค้างไว้แบบนี้เลยนะครับ ว่าต่อไปผมก็จะบ่ได้ปล่อยลงไป ครับบ่ได้ปล่อยลงไปเพิ่นอยู่แบบนี้นะครับ ตัดหญ้าให้กินมื้อละสองรถครับว่าแปดตัวให้หญ้ากินอยู่สองรถนะครับ ฝนก็ตกมานี่ครับทางน้ำนี่ก็สิไหลลงไป ด้านในสวนนะครับ สวนเป็นสวนหญ้าเพียงกุลาครับ ที่ผมได้ ล้อมไว้ครับปล่อยให้ว่าน้อยลงไปกินนะครับ งามครับ หญ้าน้ำปุ๋ยคอกเขาไหลเข้าไปนะโอ้ยหญ้าเขียวงามพี่น้องสวรรค์ครับ บรรยากาศครับ ช่วงนี้ก็กินแล้วครับ ก็ล่อลง ลงฟางนะครับลงฟางเพราะผมให้หญ้าสองเวลา ครับช่วงนี้ก็นั่งกินหญ้าเบิดแล้วครับ ก็สิล่อลงฟางเป็นให้กินตอนกลางคืนนะครับให้เพิ่นได้ยืนกินตอนกลางคืนนํ การเลี้ยงว่าต้นน้ำต้องมีการปลูกหญ้าด้วยพี่น้องครับปลูกหญ้าไว้นะครับถ้าบ่มีหญ้าเพราะว่า ให้กินแต่ฟางเลยก็บ่ได้ครับเพราะว่างัวมันหลายตัวนะครับต้องมีการปลูกหญ้ามีแปลงหญ้าไว้ หญ้าชนิดใดดีเบิดครับหญ้าดีทุกชนิดนะครับ ดีทุกสายพันธุ์นะครับปลูกไว้อย่างเล็กอย่างน้อยผสมผสานกันไป นะครับงัวเขาก็จะบ่ได้เบื่ออาหารนะครับถ้าเข้าไป ให้กินแต่อย่างเดียวครับงัวมันก็บ่อยากเลยครับ <coughs> ผมได้สังเกตเบิ่งครับต้องมีอาหาร แนวอื่นมาผสมบนน้ำนะครับ มือสองมือให้เพิ่นได้กินเนเปียน้ำได้กินหญ้า ลูซี่กินนารีน้ำนะครับ ผมก็สลับไปน้ำ แต่ผมก็เน้นส่วนมากผมเน้นเพงโกล่าครับ ผมปลูกเพงโกล่าหลายนะครับ ผมสิเน้นเพงโกล่า นี่ครับ ชมเลยครับ เบิ้งเลยครับโอ้ยต้นหญ้าน้ำไวยราบครับพี่น้อง นี่ครับ หลังจากน้ำแห้งน้ำลดลง หนา เริ่มหนาแล้วครับถ้าปล่อยลงไปกินอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าหญ้าเพงโกล่าแทบสิ เหลียวไปเห็นแหละครับ เหลียวไม่เห็นเพราะว่าคือสิไปเห็นเลยแหละครับเพงโกล่าเพราะว่าหญ้า ต้นน้ำไวยราบกำลังขึ้นคุ้มครับกำลังเลื่อยนะครับ ช่วงนี้เพิ่งกำลังเจริญเติบโตดีเลยครับ หญ้า ไวยราบครับ เริ่มจะคุ้มพื้นที่ได้หลายนะครับ นี่ผมก็สิตัดทำความสะอาดอยู่ประมาณ สามสี่มือก็แล้วครับสองไร่นะครับสามสี่มือครับ ว่าไงคือตัดถิ่มครับตัดถิ่ม ให้หญ้าเพ่งกระลาเพิ่นโป่งนะครับให้เพิ่นโป่งให้เพิ่นเจริญเติบโตเต็มที่ให้เพิ่นได้หนา แล้วค่อยตัดไม้งัวได้กินนี่ครับ จากแปลงตัดก็เป็นแปลงจากแปลงปล่อยเป็นแปลงตัดนะครับอนาคตก็คือเป็นแปลงแปลงตัดให้งัวกิน ตัดอยู่ประมาณสองเทื่อนะครับสองเทื่อ เทื่อสามก็ปล่อยไว้ครับตุลาก็ปล่อยไว้เลย ครับตุลาก็ปลายปลายฝนก็ให้ปล่อยไว้เพิ่นได้หนาเอาก็สิปล่อยงัวลงกินช่วงเกี่ยวข้าวแล้วเป็นรอบครับ ช่วงนี้ขอให้เพิ่นได้ยืนคอกก่อนนี่บรรยากาศฝากพี่น้องเฮา ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้แต่ความสุขความเจริญนะครับพรได้ดีพรได้เลิศ ดลบันดาลให้ท่านผู้รับชมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสวัสดีครับ